คำว่าเบาหวานไม่กินยาทุกคนได้ยินก็จะเอ๊ะหมดนะคะว่าในโลกนี้มีเหรอคะเพราะว่าเรากินยามา20 30ปีแต่พอมาเข้าโครงเราอ่ะก็ลองดูนะคะเพราะว่าสมาชิกของเราอ่ะปรับเปลี่ยนอาหารน้ําตาลลงไขมันลงน้ําหนักลงค่ะ โครงการเฟสสองนี่นะคะที่เกิดขึ้นก็เพราะว่าโครงการเบาหวานไม่กินยาโครงหนึ่งค่ะเพราะว่ามันเป็นการรักษาอย่างต่อเนื่องชุมชนจัดการกันเองวางแผนกันเองเรามีแกนนําจากโครงหนึ่งขึ้นมา10ท่านนะคะเพื่อมาเป็นพี่เลี้ยงในรุ่น2นะคะโครงการเบาหวานสงบได้โดยไม่ต้องใช้ยาในเฟสสองเนี่ยก็คือถ้าเริ่มต้นจากชาวบ้าน ตั้งใจที่จะดําเนินการโครงการนี้ต่อเป็นรุ่น2ต่อจากรุ่นแรกโดยที่ชาวบ้านเป็นผู้ดําเนินกิจกรรมด้วยตัวเองแล้วหน่วยงานภายนอกไม่ว่าจะเป็นทางศูนย์บริการสาธารณสุขหรือว่าทางมหาวิทยาลัยเป็นผู้สนับสนุนทรัพยากรต่างๆให้ให้ความรู้ในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นการฝึกทักษะ ะะของแกนนําผู้เข้าร่วมโครงการที่มีปัญหาเกี่ยวกับการควบคุมเบาหวานเนี่ยอยากจะได้หรืออยากจะเสริมความรู้เข้าไปเนี่ยเราก็เชิญวิทยากรจากคณะต่างๆที่อยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยเข้ามาช่วยกันค่ะโครงสองนะคะแกนนำจะเป็นคนกำหนดว่า กิจกรรมแต่ละครั้งเราควรจะทำอะไรกันบ้างเราก็มีนะคะการนับขาดมีเจาะน้ำตาลปลายนิ้ววัดความดานันช่างน้ำหนักวัดรอบเอวแล้วก็วัดองค์ประกอบร่างกายนะคะตอนนี้ไอ้เรื่องความรู้ของเรานะคะทางเราก็จะศึกษามาก่อนเราจะคุยกัน พอเวลาเราไม่เข้าใจสมาชิกในกลุ่มโคลงไม่เข้าใจก็สามารถจะพูดกันในไลน์กันได้นะคะมีคุณหมอแล้วก็มีอาจารย์ของมฮิดโดนนะคะอยู่ในไลน์ของเราหมดเลยนะคะแล้วก็สามารถสอบถามกันได้เลยไม่เข้าใจถามตอบ ห้าคนจะมีร้านขายแล้วก็ก็บปลามองเห็นปัญหาของชุมชนและได้นำพ่อแม่พี่น้อง,องเรามาในวันนี้เราได้ดนำ<ด>แกนนำของเรานะคะมาศึกษาดูงานค่ะของโรงเรียนเบาหวานวิทยาพิมายนะคะซึ่งเราชาวบางกอกใหญ่อยากมาเรียนรู้ตรงนี้เพื่อเอาไปปรับเปลี่ยนแผนงานของเราว่าทำยังไงแล้วเราจะประสบผลสำเร็จ ความรู้ของเรานะคะเราสามารถไปต่อยอดให้สมาชิกในชุมชนของเราได้มาแชร์ประสบการณ์ที่เขาทําแล้วประสบความสําเร็จเราก็อยากทําให้ได้เหมือนเขาเราก็อยากเป็นต้นฉบับแบบเขาบ้างต้องมีความตั้งใจมุ่งม,มั่นเขาทําได้เราก็ต้องทําได้เนาะ เรามาดจะเนกิจกรรมร่วมกันทุกคนช่วยกันทำพอผ่านรุ่น2อเนี่ยมอเห็นแล้วเราว่าเออเราทำได้ใจขนนี็คือว่า้นปกติตรั้งนจะตัดปเรื่องตน้นไม่ใช่รักษาดาเนี่ยนอตี่อดโอเคอน้ากรเิรื่อต้น7.3นะครับตอนจบได้6.2การที่เข้าโครงการมีเป้าหมายคือต้องการลดน้ำตาลต้องการสุขภาพ ะะเพราะต้องการความรู้เรื่องการควบคุมอาหารเราก็นับขาวา่า1ทับทีเท่ากับ1ขาบเราไม่ควรเกินกินเกินวันหนึ่งไม่ควรจุดสองาบอะไรอย่างเงี้ยคะมันเป็นอัตโนมัติที่เรานับเป็นแล้วเราก็กินเป็นโครงการจัดการเบาหวานโดยชุมชนมันเป็นเหมือนต้นแบบในการที่เราจะสร้างให้คนในชุมชนหรือชุมชนเนี่ยตระหนักว่า สุขภาพเป็นของเขาต้องเริ่มจากชุมชนเป็นจุดเริ่มต้นเขามีความรู้เขาก็จะมีการขยายผลต่อเรื่องขององค์ความรู้และทักษะในการปฏิบัติหรือทักษะในการให้คําแนะนําถ้าเกิดสมมติว่าในอนาคตชุมชนสามารถจัดการด้วยตัวเขาเองได้ผลที่ตามมาคือความยั่งยืนในการจัดการกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในชุมชนเรื่องนี้มันอาจจะมีโอกาสแพร่ขยายไปยังชุมชนอื่นๆได้เหมือนกันที่แบบเขาจะเอาไปทําตามโดยที่เขาเห็นว่าเออทำได้โดยที่ชุมชนสามารถรเริ่มได้เอง